สวัสดีครับผมหมอโอ๊ตนะครับสำหรับหน้ากากตอนนี้ที่หลายๆคนใช้นะครับก็คือรุ่น เค เอฟ เก้าสี่ นะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือการแก้ไขจุดอ่อนของหน้ากากอนามัยนะครับที่มักจะมีรอยรั่วรูรั่วด้านข้างนะฮะ เนี่ยครับสังเกตว่ารูด้านข้างเนี่ยจะมีนะฮะซึ่งเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เชื้อโรคสามารถเข้าไปได้นะฮะ ในขณะที่ เค เอฟ เก้าสี่ เนี่ย ปิดรอยรั่วตรงด้านข้างได้ดีนะฮะ บนและด้านล่างก็ปิดได้ดีเช่นกันนะครับจุดสำคัญที่ผมอยากฝากไว้เกี่ยวกับ เค เอฟ เก้าสี่ นะครับข้อแรกเลยคือการใช้นานๆไม่ดีครับเขาออกแบบมาให้ใช้แบบ single use นะครับหมายถึงว่าให้ใช้ครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวในที่นี้ถ้าเป็นการใช้งานทั่วไปของเราก็คือประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงครับแล้วก็ทิ้งไปครับอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับก็คือระหว่างการใช้งานในระหว่างวันนะครับถ้าเราจะพับเก็บหรือว่าตอนที่เราทานอาหารแล้วต้องพับเก็บไว้ก่อนนะฮะสำคัญคือคุณต้องพับเก็บแบบนี้นะครับ เพราะในระหว่างวันที่เราใส่ครับเชื้อโรคมันสัมผัสกับด้านนอกการพับเก็บแบบนี้ก็คือการป้องกันเชื้อโรคที่อยู่ด้านนอกไม่ให้สัมผัสกับด้านในของหน้ากากนะครับห้ามพับเก็บแบบนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะการพับเก็บแบบนี้เนี่ยจะทำให้เชื้อโรคที่ปนเปื้อนอยู่ด้านนอกเนี่ยมาสัมผัสกับด้านในของแมสนะครับและครั้งต่อไปที่เราสวมใส่นะครับ เชื้อโรคที่อยู่ด้านในของแมสก็จะสามารถเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจของเราได้ฮะ และถ้าเชื้อโรคที่ติดอยู่ตามด้านนอกของแมสนะครับมาสัมผัสกับด้านในแล้วเข้าไปในลมหายใจเราเนี่ยนะครับในทางเดินหายใจของเราแล้วเป็นเชื้อโควิดนะครับก็เกมเลยครับเพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งนะครับหนึ่งห้ามใช้ซ้ำนานๆนะครับสองเวลาพับเก็บห้ามให้เชื้อโรคด้านนอกมาสัมผัสกับด้านในของแมสเด็ดขาดนะครับแล้วก็สามครับพยายามให้แนบหน้าที่สุดนะครับอย่าให้มีช่องว่างนะครับเพียงเท่านี้ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการติดโควิดแล้วครับ สวัสดีครับ